ครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผม วันนี้นะครับพอดีดินข้างล่างมันมีแต่หินไหมครับ เป็นหินลูกลัง นะครับสวัสดีครับหนุ่มเสกครับ มันมีแต่หินลูกลังกันเลย มันเลยไปหาดินมาใหม่แล้วครับนี่ใส่มาเต็มรถเลยครับผม หนักพอสมควรอยู่ ใส่มาเต็มรถเลย นะครับสมาปูด้านบนนี่ครับนี่มันจะเป็นดินยังสี่ครับผม นี่มันมีแต่ลูกลังไหมพี่น้อง แต่ย่ำนอนกระเซ็ดในสร้าง เก็บโตนะครับ อันนี้เป็น ของ เอฟ ซี นะครับโอ้เพิ่นส่งมาให้ครับผม อยากให้พ่อพายกินจังหน่อย เต็กเอ้ยสวัสดีครับยาง สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านเดี๋ยวลงเลยครับกำลังเอาลงหน่อยๆครับผมยังเต็มรถอยู่ เย็นๆครับ คือบ่ตากลงแน่ครูบาหืม คือบ่ตากลงแน่วะ กินลูกกินกินอ๋ออ๋อ ขอบพระคุณมากๆนะครับเบิ่งงาลายหมดเลยครับนี่ งาลายหมดเลย เพราะว่ามันมีแต่หิน หินหลายครับพี่น้องหินหลาย หินหลายหรือ หินหลายนะครับ ก็เลยเสียเอาดินมาลง จักหน่อย ครับหลายเติบอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะได้ขุดลงเองแล้วพี่น้อง เอามาเอามาทับ หินลูกลังไว้นะครับเอามา ทับทับหินลูกลังไว้ย่ำนอนที่บ่ให้เจ็บคิงนะครับมันจะมีคล้ายๆว่า เป็นก้อนหินไหมครับพี่น้อง เบิ่งครับผมเคลียร์มาถิ่มไว้ ก้อนหินแบบใหญ่ๆดินแข็งนี่ครับเป็นหิน เป็นหินนะครับย่ำนอนก็เสียให้เจ็บโต เป็นหินลูกลัง เป็นดินเหนียวครับผม ก็เลยมื่อนี้มีโอกาสให้เวลานะครับ ก็เลยใส่ดินมา ใส่ดินมาครับ เดี๋ยวอย่างน้อยก็เสียเอาลงแล้วครับ พอดีมันเป็นดินดินไอ ดินน้ำน้ำไอฟังมูลไหมครับมันจะออกทรายๆจากหน่อย แต่ว่าทรายนี่ทรายเหนียวได้ครับ มันเป็นทรายขี้เป็ดมันคล้ายๆว่าเป็นดินนี่ถ้าถมแล้วนี่แน่นดีครับ สีเฮ็ดให้บ่เจ็บเนื้อเจ็บโตย่ำนอนครับ ก็หาเวลาหลายมือแล้วครับแต่วันนี้เห็นบ่ครับนี่ก้อนหิน มันใหญ่ย่ำสร้างนอนก็สิถึก โตเจ็บหนึ่งแล้วก็สิเฮ็ดให้ง่าเสีย เป็นหินครับ เป็นหินนี่เบิ่งใหญ่ๆครับนี่ เพราะว่าเมื่อนั้นผมสั่ง เห็นหมูควันเล่นเพิ่นสั่งได้ดินงามก็เลยอยากได้น้ำเพิ่นแม่พี่น้อง พอดีสั่งแล้วก็ฝ้าวสิไปแห่งานเมื่อนั้น เลยบ่ได้อยู่เบิงครับ อยู่เบิงอยู่อยู่แต่ว่าบ่ได้เบิงฝ้าว พอกลับมาแต่แห่งานมาเบิงแล้วอู้จังนะ มันเป็นดินก่อนนะครับทำให้สร้างนอนและเจ็บ โตครับผม ก็เลยต้องหาทรายเป็นดินทรายมาล่องข้างบนนี่จักหน่อยครับ แล้วเหรอครับพี่น้องน้องเสกก็มาซอยกันได้เว้ย อ่าได้แล้วนะครับ นุ่มๆมาให้นอนจักหน่อย นุ่มๆ เดี๋ยวซอยเนี่ยเสก ช่วยด้วยช่วยด้วย เกือบเมื่อยแล้วพี่น้องเกือบเมื่อยแล้ว ถ้าบอที่เกือบนี่แม่นเมื่อย ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ขอบคุณมากครับก้อย
ครับสำหรับคลิปนี้ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเหลือแต่ล้างรถตอนนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับผมเมื่อยแล้วครับพี่น้องขาอ่อนเลย <laughs> เสร็จแล้วครับ จะได้กับฝากติดตามด้วยด้วยครับด้วยช่องพลายหนุ่มเสกนะครับวันนี้ เอาที่นอนมาเปลี่ยนหน่อยไหมครับ <laughs> ที่นอนเก่าที่นอนเก่ามันมันนอนบดี แล้วที่นอนใหม่มาเปลี่ยนให้แล้วครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ